สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เปิ้ลมี townhouse นะคะที่ Box Hill นะคะ มานำเสนอนะคะ โปรโมชั่นหนักมากนะคะ แรงมากนะคะ มีเงินเพียง 7-8 หมื่นเหรียญก็สามารถเป็นเจ้าของ townhouse นี้ได้นะคะ townhouse นี้ over size นะคะ เหมือนบ้านเลยนะคะ ราคาเริ่มต้น 1,610,000 แต่ว่าเขามีโปรโมชั่นนะคะ รายละเอียดมาคุยกันใช้เงินแค่ 7-8 หมื่นก็สามารถเป็นเจ้าของนะคะ พร้อมย้ายเข้าได้นะคะ มี 4-5 ห้องนอนนะคะ square เมตรนะคะ up to 287 square เมตร แล้วก็ครัวนะคะ Stone bench top นะคะ Cook top Fisher and Paykel นะคะ ยี่ห้อนี้จากแบรนด์จากอเมริกามีชื่อเสียงมาก แข็งแรงทนทานนะคะ ห้องน้ำปูกระเบื้องนะคะ จากพื้นถึงเพดานเลยนะคะ ในรายละเอียดของบ้านเนี่ย มาคุยกันเพราะว่า detail มันเยอะนะคะ เดี๋ยวส่งข้อมูลไปให้ ภายในเป็น Dected air condition นะคะ มีห้องซักผ้า Lock up garage นะคะ รถ 1-2 คันแล้วแต่ขนาดของ townhouse ที่คุณต้องการที่จะซื้อนะคะ ก็ใกล้ใกล้ location นี้นะคะ Box Hill Central นะคะกำลังจะเปิดแบบใหญ่มากนะคะ แถวนั้นก็จะมีโรงเรียน Public School แล้วก็ Catholic School นะคะ ขับรถรอบๆนั้นนะคะ ไม่เกิน 10 นาทีนะคะ ก็จะถึง Box Hill Village ซึ่งปัจจุบันนี้คือเปิดอยู่แล้วร้านค้ามากมาย Rouse Hill Town Centre Rouse Hill Metro Rouse Hill โรงพยาบาล ซึ่งกำลังจะเปิดนะคะแล้วก็ Rouse Hill Bunnings นะคะ ใครสนใจก็ทักมานะคะ ที่สำคัญนะคะ โปรโมชั่นนะคะ Limited Time ใช้เงินเพียง 7-8 หมื่นเหรียญเท่านั้น คุณก็สามารถเป็นเจ้าของและจับจองได้นะคะ ใครที่worry เรื่องกู้ธนาคารจะผ่านไม่ผ่านนะคะ เรามีทีมงานที่มีประสบการณ์นะคะ ช่วยให้หลายท่านเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ townhouse บ้านมาหลาย ๆ โครงการแล้วนะคะ ใครสนใจก็ทักมานะคะ เจอกันโปรเจกต์หน้าค่ะ